สวัสดีครับผม เนื่องจากคลิปที่แล้วที่มีคนมาคอมเมนต์นะครับผมว่าอยากให้เล่น Cave Horror Project วันนี้ผมมาทำตามคำขอให้แล้วนะครับผม ผมได้เข้ามาอยู่ในโลกที่มีแต่สัตว์ประหลาดปีศาจซาตาน แล้วในวันนี้มันจะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยครับผม
คนไม่คิดจะมาสำรวจข้างในหน่อยเหรอ
ผมเดินดูด้านในแล้วมันไม่มีอะไรอ่ะ มันเป็นแลบเฉย
อุ้ยคุณ
ๆ อะไรวะคุณอะไรอะไร
รอบๆตัวเป็นอะไรปะ
เฮ้ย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 อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ตัวอะไรอ่ะคุณ
เฮ้ยเฮ้ย
มันวิ่งตามคุณไม่หยุดเลย
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอ่ะ มันทำอะไรอ่ะ
โห
เหมือนมันจะเล็งแค่คุณปะ ตัวอะไรวะ
ไม่รู้ว่า โห มันหายไปยัง
หายไปแล้วคุณเอ้ยยัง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 มันยังอยู่
โอ้ยังนี่ว่ะ
เอ้า อ๋อ คุณตัดไม้ แล้ว เอ้า
อะไรมาได้เล่นเป็นเพื่อนด้วย
เออ
เอา
เอาเลยแล้วกัน เอาเลยแล้วกัน อ่ะหายไปแล้ว ก็ไม่ได้เก่งอย่างที่คิดนี่หว่า <laughs>
ตกใจหมดเลยอยู่จอมืด
เออ
แม่งเอ๋ยคุณจอมืดนะ
ผมก็ว่า ไม่ไม่ไม่ผมไม่มืดเมื่อกี้นี้กำลังตัดไม้อยู่เลย แต่มันใกล้จะมืดแล้วนะ เราหาที่หลบไหม
หาของหาเนื้อมาก่อนได้ผม
เอา
สุดอะเด้
เอาขวานตัดไม้ อ้าวไก่หายไปไหนแล้วอะ
โอ้นี่ไงไก่ ไม่มีของให้เก็บเหรออ๋อมี
อ๋อตัดไม้ทีเดียวได้
เฮ้ยแจ่มดีอ่ะทุกคนผมว่า เราควร อุ๊ย จิบหายละคุณอยู่ไหนวะ
ผมอยู่ในเหมือง อยู่ใต้บ้านอ่ะ
เมืองไหนอ่ะ
ผมมองอะไรไม่เห็นเลย ดูในแผนที่ดูในแผนที่ มันมีทางให้ลงมาอยู่อ่ะ
อ๋อผมเจอชื่อคุณละ เฮ้ย
อุ้ย
ชิบหายแล้วคุณ โอ้โหมันมืดงี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
คุณเห็นผมปะ เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยคุณ
เยอะจังอ่ะ
ผมยังมีท็อตอยู่
โอ้ย อันเนี้ยนะท็อต
เฮ้ย
ทำไม creeper เยอะจังอะ
โอ้คน โอ้โห
เอา
เออ โอ้ยตียากจังวะเฮ้ย
เอาถ่านมาเยอะๆเลยดีกว่า แม่งโคตรมืดอะ มันมืดแบบมืดเลยอะมืดแบบมองอะไรไม่เห็นอะ
ลองไปข้างนอกยังอ่ะ
ลองแล้วตอนผมขึ้นมาจากรูไง
ข้างบนเนี่ยคือไม่กระเตื้อเลยอ่ะ
อย่างน้อยต้องมีท็อตเนาะ
เออ
โอ้ย
เฮ้ยผมลืมคราฟดาบเลย เผื่อไว้ก่อน เอาปะ
ผมมีแล้วดาบ
อ๋อไม่เป็นไรผมคราฟมาแล้วถือแม่งสองอันก็ได้นะ
เออ เป็นนักดาบสองมือไม่ถือโล่
อืม
เอ๊ะคุณ
เอ๊ะคุณนะเอ้ย
น่าจะทานหมดแล้วปะ หมดยังวะ นี่ไงอันนี้ทางออกแล้ว
ใช่
ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรที่ผมมาหลบเฉย
ไม่คุณเห็นอะไรข้างบนปะ
ๆเฮ้ยอันนั้นพระจันทร์เหรอ โอ้ยขึ้นไม่ได้
เย้พระจันทร์แม่งแตกอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหทุกคนดูดิ
ใครทำอะไรกับพระจันทร์ ตอนนั้นแสงอะไรอ่ะ อ๋อน้ำสีแดง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ใช่ปะคุณ ใช่ปะใช่ปะ
ขึ้นก่อนเลยขึ้นก่อนเลย
ใช่ปะวะ อะไรดวงตาสวัสดีครับ
ดวงตาน่าจะไม่ทำอะไรในช่วงนี้ถ้าเราไม่ไปตีมันอ่ะนะ
ต่อให้เก่งแค่ไหนอ่ะก็ไม่เก่งเท่าคนเล่นหรอกว่ะนั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไงว่าแล้วไอ้หนุ่มเอ้ยขึ้นไม่ได้เหี้ย ต่อให้เก่งแค่ไหนอ่ะก็ไม่เก่งเท่าคนเล่นหรอกว่ะ โอ้
โอ้ my god
โอ
โอ้ยมันปีนมาจากไหนวะโอ้โหแล้วคุณตีคุณทุบไม่หมดเนี่ยหว่า
้ย ใช่หรอ
เออ
โอ้คุณโยนบล็อกลงมาให้หน่อยดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะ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 มาก
คุณดูทางแสงเอาไว้นะ เออ คุณข้างหลังตามแสงมา โหคนข้างตาหลังกด
อะไรอะผมทำอะไรทุบอ๋อโอเค
เอ๊ะ
<laughs>
เอ๊ะ
อะไรครับเนี่ย
อะไรวะนะ ข้างล่างเนี่ยคือ
ไม่รู้ดิคุณ
เสียงคือใหญ่จัดอะ โอ้โห พี่เบิ้มของเราเนี่ยเอง
โอ้คนใต้เท้านี่เต็มเลย เราโดดขึ้นต้นไม้แล้วไปเลยปะ
เอาเดี๋ยวไป ไป
ก็ยังจะเจ็บได้
ทางนี้ดีกว่า
ไปทางนั้นเหรออุ้ย
คุณ
อะไร
เกิดอะไรขึ้น
อะไรอะไรอะไร โอ้
โอ้ยเฮีย
แม
ทำไม่ต้องเป็นตอนนี้วะ
ง จะทำอย่างนี้ดิเช้าแล้วนะเว้ย เออ
โง่
ผมกำลังจะ
ตายโง่จริง
หาอาหารให้พวกเราเลยแม่งเมื่อกี้
เออผมกำลังวิ่งไปตีไก่เลย
เฮ้ยไอ้หนอนนี้กินได้ปะ กินได้มั้ง
เฮ้ยเฮ้ยระวังมดนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมด คือถ้าเกิดมันกัดผมเนี่ยมันคีบผมเข้ารังเลยปะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นผมว่ามัน เกินไป
<laughs>
เฮ้ย ทำไมทางลงมันเป็นงี้วะ
ทางมันเชื้อเชิญอ่ะไม่ลงดีกว่า
ตัวประกอบทำแบบนี้กันหมดอะตายหมดทุกคน
เออ
โอ้ยแต่ละถ้ำคือน่าเข้าอ่ะ
เออ แต่ว่าเราไปหาเข้าที่ดีๆดีกว่า
แต่เตรียมตัวสร้างบ้านคืนที่สองนะคืนแรกแม่งหดหู่
เอ้ยเราน่าจะไม่ต้องสร้างบ้านแล้วมั้งคุณ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าด้านหน้าเราก็มีบ้านไงเป็นบ้านต้นไม้ด้วย เหมือนแบบว่า เอาไว้เขาเรียกว่าอะไรวะคุณนั่งร้าน เห็นปะโคตรสวย
อันนี้เป็นอาหารฉุกเฉิน
ไพรมอนหรือเปล่าอาหารฉุกเฉิน
มาอีกแล้วมาอีกแล้วเอ้ยไม่ใช่นะ โหต้องกินนะเป็นอาหารนะครับ
อืม อ๋อจะไม่มีอะไรเว้ยมีแสงไฟด้วย
เอ๊ะทำไมมันอ่านว่าดันเจียนวะ
ใช่เหรอคุณมาเอาอ่านมันดันเจียนเหรอ เอ้ยแมงวันไปไกลนี้ ขึ้นเลยปะ ขึ้นเลย
ตัวเหม็นแค่นิดเดียวเองแม่งมาตอมละโคตรบูลลี่อ่ะ
เออ เอาจริงอ่ะถ้าเกิดเป็นแบบเนี้ยบ้านสวยแค่ไหนมันก็พังพังเละหมด เพราะว่ามัน เอ้า สวัสดีครับ เวลเจอร์ พี่ก็เสียงน่ากลัวโพดนะ
It is torment that you can't one.
เอ้า
Wow.
เอ้า อ๋อนี่คือเรานิรเทศเจ้าของบ้านเก่าออกไปเลย อ่า
โอ้ได้เหล็กมาได้อะไรมาก็ไม่รู้โอ้ตาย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 
มัน save เตียงกันได้ไหมคุณแบบเตียงเดียวกันอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่ตัวผมยังไม่หายเหม็นเลยกันเนี่ย
เออ
คุณได้กลิ่นไหม
ก็ไม่ได้กลิ่นนะคุณแค่แมงวันตอมเฉย
เออ เอ๊ะเดี๋ยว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  เห็นอะไรแป๊บๆเมื่อกี้ โอ้ my god
ๆอะไรวะคุณ
เราเจอเพื่อนเว้ย
เจอเพื่อน my friend
ใช่ Yeah yeah
โอ้
yeah yeah yeah
เอ้ย ก็ว่าอยู่ <laughs> ก็ว่าอยู่ทำไมเรียกเพื่อนกัน
เออ คนธรรมดาเจอกอริลลา
จะว่าแค่มันก็จริงอะแต่เขาแบบ อ้าวเตาเผาหายอย่าเผาเนื้อ
ให้ตายเถอะผมเอามาแล้วอะ
อืม ไม่เป็นไรผมเผา
อุ้ยโอ้โห
ไว้กินแม่ง
ของดี มีอะไรก็ไม่รู้เก็บมาก่อน โอเค อันนี้แหละ
ทำไมเราไม่กินใบไม้ได้วะคุณเราจะได้ไปแย่งกอริลลากิน
เออว่ะ
<laughs>
เฮ้ยชีวิต
คุณว่ากอริลลามีเนื้อไหม
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอ แล้วเรามีหมูอย่าไปทำลายระบบนิเวศเดี๋ยวพยายามผมจะพยายามหาน้องหาเนื้อ
มันไม่ได้ มันไม่ได้แล้วคุณเพื่อความอยู่รอดของเราเลยนะเว้ย
เฮ้ยแต่มันคือกอริลลาเลยนะเว้ยคน สัตว์หายากเลยอะ พบเจอได้แค่ในป่าอเมซอน
ไม่เป็นไรคนเราหายากกว่าเรามีแค่2คนในโลกใบนี้
เหนือจะเชื่อ
<laughs>
เฮ้ยจะคิดเหรอว่าเรามีแค่สองคนจริงๆอ่ะ
มันควรจะเป็นแบบนั้นคุณมันควรจะเป็นแบบนั้น
อะไรอ่ะมันชักเป้าอยู่อะนะอ๋อไม่ใช่มันกินเหรอ
<laughs> โอ้ยเหี้ยเซนเตอร์อีกแล้ว
เฮ้ย นี่ไม่คิดจะเผาให้มันหมดก่อนแล้วรุ่งเช้าจะได้ตื่นขึ้นมาเลย
มันเกี่ยว
ตื่นขึ้นมาทำอะไรหลายๆอย่าง
มันเกี่ยวด้วยเหรอคุณ ไอ้ของแบบนี้
เพราะเราจะได้มีเวลาช่วงเช้านานกว่าไง
แต่มันก็ไม่ได้เผาไวขึ้นนะ
เฮ้ย คุณ
เอา ไปเจออะไรแล้วเปิดประตูทิ้งไว้ทำไมคุณ
ผมไม่ได้เปิด
จริง
ผมไม่ได้เปิด
จริงปะ
เออเออเออ
จริงวะคุณจริงปะ
เออผมไม่ได้นี่ไง
เฮ้ยเฮียเฮียเฮีย
บอกแล้วผมบอกแล้ว ผมบอกแล้วผมบอกแล้วผมบอกแล้ว
ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะเฮ้ย
ไอ้ไอ้เหี้ยน็อกน็อกแน่เลยอ่ะระวังนะ
เออ พี่ครับ
คุณ เออปิดแม่งนอนเลย ไอ้เหี้ย
โอเคคุณเราได้แล้วบ้านห้ามมีประตู โอเคป่ะคุณ
กอริลลาแม่งนั่งอยู่กับผีอ่ะ
หรือว่ากอริลลาเป็นคนเปิดประตูเหรอวะ
เฮ้ยใช่เหรอ
มันก็เป็น สิ่งมีชีวิตที่มีความคิดนะคุณ
ก็เป็นงั้นอ่ะแปลก
เออ อาจจะแบบเปิดประตู
ถ้ากอริลลามันเปิดเองอ่ะแปลกแปลกแน่ๆอ่ะ
อาจจะมาเปิดประตูขอนอนด้วยก็ได้เพราะว่าผมเอาคู่มันอะเอาไปหมกในถ้ำ
ใช่เหรอ
เออเสียดายมันไม่ให้อะไรเลย
ไม่ต้องเอาอะไรกลับแล้วนะไปแค่นี้แหละ
เราจะไป
เดินตัวปิวไปเลย
ทางไหนดีวะคุณ
ทางนั้นเราไปแล้วไปทางนี้ดีกว่า เอ้ยหรือเปล่าวะ
หือ ยังไม่ไป
หายแล้วเปิดไปเปิด shader
เรายังไม่ไปเลยคุณทางเนี้ยเห็นไหมเป็นภูเขาสูงอะด้านบนมีอะไรก็ไม่รู้ด้วย
ใช่เหรอ
เออเหมือนเป็น ซากมนุษย์ ที่ถูกตรึงไว้
เว้ยทิ้งอะไรกู
โหมันสูงมากเลยนะไอ้ภูเขาลูกเนี้ย สูงกว่าบ้านที่เราอยู่ก่อนหน้านี้อีกอะ
โหแค่เดินมาก็มี
เฮ้ย คุณ ผมไม่เกี่ยว ผมไม่ทำ
อะไรวะ
อุ้ยโอ้โห โอ้โห
คนฝนมันเป็นกรดป่ะ
ไม่รู้อ่ะมันไม่น่าเป็นหรอกอุ้ยแต่ด้านบนมีดาบเหล็กนะ แล้วก็มีโคมไฟมีคบเพลิงมีตะเกียง เฮ้ยคุณทำอะไรเนี่ย
เดินเข้ามามันก็เปลี่ยนเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
ผมไม่อยู่ในนั้นละผมว่าโอ้สภาพ โอ้นอนได้ไหมเนี่ยนอนได้ปะ
มันเป็นช่วงเช้าเอ้ย
นอนได้นอนได้
ได้เหรอ
นอนได้นอนได้
เฮียแบบงงอ่ะ
จริง เพิ่งจะได้เดินออกจากบ้านต้นไม้มา นิดนึง
ทางนี้ดีกว่า
อ๋อนั่นเลยคุณไม่เอาทางด้านหน้านะ โอ้
ไป ทางนี้เลยทางนี้เลย
ทางนั้นเหรอคุณเออมันแปลกๆนะ ทำไมมันดำมืดอย่างนั้นนะ โอ้
เพราะพี่ปีศาจไง
คุณได้อย่างนี้มันยิ่งอันตรายไม่ใช่เหรอวะ
เราต้องเดินตรงไปหน่อย ข้างหน้ามีพวก กระทิงด้วยหรือว่าอะไรวะ
อ๋อไบซันไงคุณ
เออไบซัน เฮ้ยไฮยีน่าเหรอ อ๋อลูกไบซันนี่หว่า
แม่เฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งใส่ผมเมื่อกี้เนี่ย ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
ไปดีกว่า
มันวิ่งจริงด้วยวะคุณ สวรรค์น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเราตอนนี้เพราะว่า
ใช่เพราะว่าทางมันโล่งอะนะ
เออทางมันโล่งแล้วอย่างหนึ่งฝนมันไม่ตกในสวรรค์แค่นั้นเลย
ใช่เหรอ
ปกติมันก็ไม่ตกในสวรรค์นะคุณฝน
แล้วถ้ามันตกอ่ะ
ก็ไม่รู้สิ
โอ้ย คุณข้างหลังเห็นป่ะ
อะไรวะคุณ
ที่ผมมองไปอ่ะ
หมึกไม่ใช่ตัวอะไรก็ไม่รู้แม่งว่ายน้ำอยู่
นี่หมาตีน้ำด้วยว่ะ
เออหมาตีน้ำนี่หว่าแม่ง
โคตรเอออะ
<laughs> โอ้ตายตายตาย
ดีนะมันไม่เกิดอยู่ตรงนั้นนะไม่งั้นเราซวย
จริงหุย นกอีมู ใช่แล้วก็ช้าง หวาย ทำไมวะคุณทำไม เราต้องเจอแต่หมู่บ้าน NPC ล้างเอาแบบที่มีคนมาไม่ได้อะ ที่เป็นคนจริงๆอะ
เฮ้ยโหตรงนี้ฟาร์ม wheat เลยฝากเลยนะ
ฟาร์มวีดเหรอคุณไหนดูดิ อ้าว
ข้างบนเต็มเลย wheat
ลงตรงไหนอ่ะอ๋อมีประตู โถเอ้ย
คุณเดินออกมาว่าหันมาหาผมนะหันไปทางผมอะเดี๋ยวมาเราให้ดูเอ้ามันหายไปแล้ว
เอ้าอะไรวะ
ก็เจอไอ้ตัวเดิมอะตัวเดิมที่มันว่ายน้ำอะ
มันตามเรามาว่างั้น
ถูก
อุ้ยคุณซากุระถ้าเกิดเราไปอยู่บนนั้นมันจะดูดีขึ้นปะ โอ้โห
น่าจะ
ถ้าเกิดเราไปอยู่
ไอ้ด้านซ้ายนี่ก็
ป่านั้นมันจะมี Siren Head วะ
ป่าข้างในนี่แหละ ไม่มีบ้านแถมด้วย
เฮ้ยพอดีเลยคุณ
ในแมปอะเราไม่ต้องสร้างแล้วผมว่า
ชื่อคลิปบ้านร้างใจกลางป่า
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่
นี่แบบตั้งชื่อคลิปโคตร clickbait ถ้าเกิดไม่ดูนี่ไม่รู้จะพูดไงแล้วนะ
อุ้ยบ้านร้างใจกลางป่าจริงด้วย
เสียดอุ้ย
คุณเห็นปะ
คุณเห็นปะเห็นปะ
อะไร
ผมว่าผมเห็นเว้ย
คุณเห็น โอ้โอ้ โอ้ โอ้ my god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 
ผมไม่มองพี่หรอกผมเคยดูในคลิปมา
อย่าแซวดิเฮ้ย
<laughs>
เอาเถอะ
เออ
อยากมองก็มองไป
เออพี่อยากมองพี่มองไปเลย
เฮ้ยตกลงมันเป็น เหมือนอะไรไม่โอเชียแม่งมาทุกทางเลยเหรอโอ้ไปดีกว่า
ก็คือ
เห็นปะมันมีไอ้นั่นอ่ะมันเหมือนเจียนอ่ะ
dungeon เหรอคน
อ๋อ
dungeon ที่เราเคยไปลงกันในไอ้
บ้านหลังนี้
ปรสิตปะ
อ๋ออย่าเลยอันนั้น
เคียวเคียว
<laughs> บริสุทธิ์แถมเคียว
ปรสิตแถมเคียว
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่ได้นะคุณว่าไปนั่นอยู่ได้เนี่ย
มาด้วย
แค่แบบ
ว่าจะเป็นบ้านชั่วคราวหรือว่าจะอยู่ตลอดไปก็ไม่ได้ติดอะไรเท่าไหร่
ใช่โอ้แถมมีเตียงด้วย ก็อยู่ได้เลยอ่ะ
ใช่อยู่ได้อยู่ได้สบายสบายตรงเนี้ย
โอ้ยมีสองห้องนอนพอดีเป๊ะด้วยนะโอ้มันรู้มันรู้
มีห้องน้ำไหมสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ห้องน้ำไม่น่ามีห้องน้ำต้องไปฉี่นอกบ้านเหรอ
คนเจอเต่าอ่ะ
เต่าหน้าบ้านเหรอคุณ มันไม่ใช่เต่าคุณ
มันคือตัวอะไร
ตะภาพ
ตะภาพ
เต่าเฉย โอ
อะไรวะ
้ตายตายมันไม่ใช่เต่าอ่ะมันไม่ใช่เต่าแน่ๆแล้ว
จะกินพอ
เออ
แบบตอนอยู่แม่งงับนิ้วอะไรเงี้ยนิ้วหาย แดงนี่ก็ ไม่ค่อยมีฮวงจุ้ยเท่าไหร่
ก็ ไม่ค่อยมีฮวงจุ้ยนะแต่เขาชอบสีแดงกันนะเขาบอกว่าเป็นสีแห่งการขับไล่
แบบว่า
เออ มั่วมั่วมั่วไม่เชื่อผม <laughs> เรามีห้องเก็บของหนึ่งแล้วก็มีบ้านผีสิงหนึ่งหลังก็โอเคก็โอเค
ก็ work อยู่ก็ได้อยู่
<laughs> เออก็ได้อยู่
ผมทุบเตียงก่อน
ทุบทำไมวะคุณของเขา
เออว่ะ ตั้งแม่มันผมไม่สนเจ้าของบ้านแม่งละคือเจ้าของบ้านแม่งเฮี้ยนอ่ะ
จริง ดีนะคุณอุดหลังคาแล้วอ่ะไม่งั้นแม่งเดินเข้ามาในบ้านแน่เลย
<laughs> เออ อาจจะใช่แล้วเว้ย
<laughs> แม่งมุดหลังคาเป็นซานตาคลอสอ่ะเอ้ยซานตาคลอสมุดปล่องไฟดีกว่าไม่มุดหลังคา จะมีทางไหนลงได้แม่งก็ลงหมดอ่ะ
อันนี้ตะภาพบ้านผมปะเนี่ย
ไม่ผมหยิบไปจากข้างๆเมื่อกี้นี้เฮ้ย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 
โอ้ย โอ้ยอย่าด้านสิ ตอนนี้อะไรวะเนี่ย
คุณได้ยินเสียงปะ
เรายังเนี่ย
เออ ระหว่างบ้านนี้กับบ้านนู้น เอาบ้านไหน
แน่นอนแหละว่าต้องบ้านนี้ของเราอยู่แล้ว
อ้าวโอเคบ้านนี้ดูแข็งแรงนะ
อืม
มีความ คงเส้นคงวา เป็นนี่
โอเคคุณปิดคลิปแล้วครับ
ครับผม กดไลค์กด Subscribe
แค่นี้จริงเหรอ
ใช่เอาแค่นี้เลยขอเถอะยกมือไหว้
โอเค
กดเถอะพี่กดให้ผมเถอะนะ
กดพี่กดแล้วพี่
พี่ดูแล้วพี่ก็ไม่กดกันเลยอ่ะแล้วมีกอด้วยกันด้วยอ่ะผม
พี่กด
เออผมรู้นะว่าพี่กอกันอ่ะพี่ไม่ดูหรอกใช่ไหมแม่งเอ้ย โอเคครับผมเจอกัน อันน่ะมั้งถ้าเกิดมี10ไลค์เดี๋ยวทำ part ต่อ
นี่แหละ part ต่อ
เอ๊ะ เอาตามนั้นเลยบ๊ายบายครับผม